สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะตีสิบเดย์ครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เธอคือสาวสวยหุ่นดีตัวแม่แถมเป็นนางเอกหน้าเด็กตลอดกาลฮะแม้ว่าอายุอานามก็จะปาเข้าไปหลักสี่แล้วก็ตาม
จริงค่ะคุณอาค่ะ แล้วยังเป็นคุณแม่สาย strong แล้วความ strong เนี่ยคือการออกกำลังกาย
อืม
ล่าสุดส่งต่อไปจนถึงลูกสาวแล้วนะคะ
อืม
แต่มีอย่างหนึ่งที่แพทอยากคารวะมากๆ คือ เธอคนนี้ไม่เคยดุลูกเลยสักครั้ง
อืม
ทำได้อย่างไร
<laughs> ตรงข้ามกับคนคนนี้
ทำได้อย่างไร
เมื่อคราวที่แล้วเธอมาเราแหมเวลาน้อยไปนิดหนึ่งเราได้คุยกันถึงเรื่อง รูปร่างหน้าตาของเธอแล้วก็เรื่องการดูแลสุขภาพของเธอยังคุยไม่ถึงลูกก็เรียกว่ายังไม่สิ้นกระแสความ
ค่ะ
วันนี้มาอีกครั้งฮะขอเชิญพบกับเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับเจนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้ว
วันนี้เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
ได้ข่าวว่าวันที่เราอัดวันเนี้ย เป็นวันเกิดน้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
Happy Birthday
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
เต็ม 4
เต็ม4 ขวบค่ะ
4 ขวบน้องโนล่า
เป็น 4 ขวบที่แสบซ่ามากค่ะ
<laughs> ใช่ไหม
คุณแม่ต้องรับมือกับ สิ่งมหัศจรรย์หลายอย่างเลยล่ะค่ะ จริงไหมคะแพท
จริงค่ะ แล้วเดี๋ยวพอสัก6 ขวบจะยิ่งมหัศจรรย์เข้าไปใหญ่ค่ะ
ใช่ไหมคะ เหมือนเราเจอแบบสิ่งมหัศจรรย์ของโลกทุกๆวันนะคะ
ทุกๆวัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยสวยเหลือเกิน
เด็กๆเนี่ยก็บอกว่ามันจะมีช่วงหนึ่งตอน2 ขวบที่เขาเรียกว่า terrible two
โอ้ นี่ terrible ทุก age เลยค่ะ
เออเลย
วันก็ เอ๊ะ เขาบอกว่า2โอ้ไม่นี่1ก็รู้สึก terrible 2ก็ terrible 3ก็ terrible 4โอ้โห terrible เหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
ทุก age เลยค่ะ เจนรู้สึกว่าเจนเจอกับอะไรที่มันแบบ โอ้โห นี่มันแบบเป็นอะไรใหม่ทุกวัน
อย่างเช่นได้ไหมคะพี่เจน
นี่ บางวันก็เดินแบบเดินเข้ามาจากบ้าน อยู่เฉยๆเปิดประตูปั๊บ
นี่นะ
นี่
บางวันก็เดินมาเป็นผู้ชาย มาเมหนูเท่ป่ะ
ว้า
เอาเลย
คือเขาเปลี่ยนอารมณ์ทุกวันนะคะ และเปลี่ยนทุกชั่วโมงด้วยนะ เราต้องรับให้ทันแพท โชคดีที่เป็นนักแสดง
อ
เวลาลูกเล่นละครด้วยเราก็เล่นต่อ
ืม
นี
เลย
่
โอ้โห
เขาชอบพูดอะไรออกมาให้เราเซอร์ไพรส์ด้วยนะแพทเป็นป่ะ
โอ้โหบ่อยมาก
แล้วเราก็อึ้ง
เออเป็นคำหยาบนะฮะหรือว่า
เป็นคำหยาบค่ะ แต่เขาไม่รู้ว่ามันคือความหมายอะไร
อ๋อ แปลว่าอะไร
เจนก็แบบ แล้วเจนก็หันหลังแบบ อะไรอะยังไงดีอะอะไรนะลูก
อ่า
อืม
แล้วเขาก็พูดเจนก็แบบ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหม่ามีไปเปิด Google ก่อน
อ่า
ว่าใน Google เนี่ยเขาบอกหม่ามีว่ามันแปลว่าอะไร แล้วเดี๋ยวหม่ามีจะมาแปลให้หนูฟัง
อื
<gasps> โอ้ยผ่านไปหนึ่งฉาก
ม
อ๋อ
เชื่อไหมแพทเจนแบบจะมีอะไรให้แบบตื่นเต้นอย่างเงี้ยทุกวัน
<laughs> แล้วเจนนี่กลับมาอธิบายให้ลูกฟังไหมว่าคุณแม่เปิด Google แล้ว
ไม่ค่ะ ต้องปล่อยผ่านไปเลย
เอาจริงเหรอ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เจนบอกว่า no อันนี้ไม่น่ารัก อันนี้ห้าม อันนี้เขาจะจำเลยคำนี้ แล้วเขาจะพูดในต่อไป เหมือนเขาจะจำว่าอ๋อคำนี้ที่หม่ามีไม่ให้ คำนี้ที่แม่ห้าม หรือสิ่งนี้ที่แม่ไม่ให้ทำ แล้วเขาจะทำแบบย้ำๆด้วยนะ เพราะเขารู้ว่าอันเนี้ยเหมือนสิ่งที่แก้แค้นให้หม่ามีได้สะใจ
โอ้โห
ใช่ แล้วเขาก็จะย้ำทำอยู่งั้น
เพราะหมอมีบอกไม่ให้ทำ
ใช่เขาจะย้ำทำอยู่งั้น เด็กเป็น เพราะเจนเคยลองแล้วแล้วเขาก็จะแบบอันนี้หม่ามี้ไม่ให้แต่ก็ทำอยู่งั้นอะ
อ่า
อืม
บอกอันนี้สกปรกนะลูกคราวนี้ไม่ใช้มือเดียวลงไปนอนเลย
เอ้ย
น้ำตาไหลเลย <laughs> คือแบบ อ๋อมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเจนก็เลยเรียนรู้กับสิ่งที่แบบ
เออ
อืม
เจอไปเรื่อยๆอะค่ะ
แต่แกก็น่ารักมากนะ
แล้ว พี่เจนไม่เคยดุเลยเหรอคะ
ไม่เคย
อืม
แพทดุเหรอ
แพทดุมากค่ะ
จริงเหรอ
พี่เจนหนูเลี้ยงลูกชาย
<laughs> คน
ลูกชายคือ the best ในทุกๆทางแต่ไม่เคยก็ดีแล้วค่ะพี่เจนเพราะอย่างของแพทอะคือเขาพีคจริง
ไม่แต่โนล่าก็พีคนะเจนบางทีเจนโทรปรึกษาเพื่อนเลยว่าทำยังไงกับลูกเขาบอกตีเจนบอกฮะ เจนไม่เคยมือถึงลูกเลยเจนจะแบบจูบเท้าเขาทุกวันอ่ะ
ๆอืม
แล้วพอเลี้ยงเองอะค่ะเจนจะแบบเวลาเจนดุแบบที่สุดเลยนะแพท
ยังไงยังไงพี่เจน
เงียบ
อ่า
เงียบเป็นน้ำแข็งเลย frozen เลยแหละ
และเขาเข้าใจเขาเข้าใจ
Frozen อืม
เขาตกใจ เพราะปกติหมามีจะเล่นหมามีจะแบบอ้าวแต่พอเงียบปั๊บทุกอย่างในบ้านเย็นหมดเลยแล้วเวลาเจนเงียบแบบแพทมันเหมือนพลังในตัวเจนเนี่ยเจนนี่โกรธเวลาถ้าครั้งไหนเจนโกรธอ่ะเจนจะเงียบถ้าเจนนี่เงียบปรับเมื่อไหร่เนี่ยต้องกลัวมากแล้ว
จบ
ทุกอย่างจบเลยเพราะเป็นคนที่จะไม่กรี๊ดจะไม่แบบพูดเสียงดังตะโกนอย่างเงี้ยไม่แล้วเจนว่าวิธีนี้มันไม่ได้ผลกับทุกคนนะคะ
อืมอืมเนี่ยแล้วเด็กแต่ละคน
ใช่
แล้วแบบ
ไม่เหมือนกัน
เจนจะพูดกับเขาเลย พูดที่แบบดุมากที่สุดเจนจะบอกว่าโนล่าทำแบบนี้หม่ามีไม่เคยสอนนะลูกแล้วไม่น่ารักเลยค่ะ
อืม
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 เจนจะพูดกับเขาด้วยเหตุและผล คือโนล่าเขาเป็นคนที่ฟังเหตุและผล ว่าแล้วทำไมอันนี้หนูไม่ได้เจนก็จะอธิบายว่าอันนี้ไม่ได้เพราะอะไร มันจะเป็นแบบนี้ลูกหนูเคยเห็นไหมคะเดี๋ยวหม่ามีจะเปิดให้หนูดูนะว่าถ้าหนูเป็นแบบนี้แล้วมันจะเกิดแบบนี้ขึ้น
อืม
อืม
หนูจะดูไหมโอเคค่ะหม่ามีเขาก็ฟัง
อืม แต่ความเงียบ สงบสยบหลายๆเรื่องเลยนะเพราะว่าความเงียบหลายๆครั้งขออนุญาตใช้คำนี้มีความอำมหิต
อืม
มากกว่าเสียง
อืม
ใช่โอ้โหเวลาเจนเงียบนะ
ที่มันดัง น่ากลัว
โนล่าเดินร้องไห้เข้ามาเลยอะแล้วกราบเท้าเลยอะแบบอย่างนี้เลยค่ะแบบเจนเดินออกไปนอกบ้านแล้วเจนก็เดินเข้ามาอย่างเงียบๆแล้วก็เดินไปนั่งที่ห้องครัว
เห็นไหม
แล้วก็นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเลยไม่พูดอะไรแล้วก็แบบ ทำหน้าเฉยๆเลยอะโนล่าแบบร้องเดินร้องไห้เข้ามาแบบเป็นเต่าเผาเลยแล้ว
อืม
อืม
แบบก้มลงกราบพื้นเลย
อ๋อก็รู้แล้ว
มามีหนูขอโทษขอโทษเรื่องอะไรลูก
เออ
อืม
หนูต้องรู้ว่าหนูทำอะไรผิด
เออ
หนูขอโทษค่ะที่หนูอ่ะเมื่อกี้หม่ามีเลือกให้หนูแล้วหนูไม่ได้ใส่หนูขอโทษหม่ามีหนูจะไม่ทำอีกแล
เออ อืม
อ้ืม
ว ไม่เป็นไรลูกถ้าหนูรู้ว่าหนูทำอะไรผิดหม่ามีให้อภัยหนูเจนจะพูดอย่างเงี้ยเขา
อืม
คือเราต้องให้เขารู้ว่าหนูทำอะไรผิดหนูรู้ใช่ไหมคะแล้วหนูจะทำเนี้ยหนูจะแก้ยังไงคือเราต้องถามเขาก่อนแล้วถ้าเขาไม่รู้เราค่อยบอกเขาว่าหม่ามีโกรธหนูเรื่องอะไร
อืม
อืม นี่คือวิธีการเลี้ยงลูกในของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะเด็ก่
ใช
ใช่ค่ะ
เกิดมาแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเจน adapt ค่ะ
ใช่ใช่
เพราะเจนรู้สึกว่าสังคมปัจจุบัน ถ้าเขาไม่เรียนรู้ด้วยตัวเขาเองในบางอย่างหรือว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่และสิ่งนี้คือสิ่งที่ใช่กับสิ่งนี้คือสิ่งที่ไม่ใช่เจนกลัวว่าในอนาคตเขาจะใช้ชีวิตลำบาก
ใช่
ถ้าเราให้เขามากเกินไป
อืม
หรือเราไม่ได้บอกเขาณขณะนี้เจนจะบอกเด็ก4 ขวบเขารู้เรื่องหมดแล้วค่ะ
โอ้
และเขาจำแล้วเขาสามารถที่จะแบบเดือนต่อไปเขาจำในสิ่งที่หม่ามีบอก
อืม
ในเดือนที่แล้วได้เพราะฉะนั้นการที่เจนพูดเลยกับเขาทุกวัน เจนแบบ mean it จริงๆอ่ะ
อืม
เจนมีความหมายกับสิ่งที่เจนสอนหนูไปอ่ะลูกเพราะว่าเจนก็จะบอกว่าแบบหม่ามีไม่ได้อยู่กับหนูไปตลอดชีวิตลูก
อืม อืม
อันนี้คือหม่ามีให้หนูได้อะไรเงี้ยหม่ามีไปไหนอ่ะอย่างเงี้ยหม่ามีไปไหน
อืม
ก็หม่ามีไม่รู้ลูกแต่ว่าบางทีหนูก็ต้องไปโรงเรียน
<laughs>
อ่า
ไปนู่นไปนี่หรืออะไรเงี้ยไม่ได้
อืม
อย่างหนึ่งที่เจนนี่จะต้องทำอยู่แน่นอนก็คือการพาลูกเข้านอน
ใช่ค่ะ
เออ กลางวันจะโทษทีจะตบตีกันอะไรกันยังไงก็แล้วแต่กลางคืนจะต้อง
จะสงครามมายังไงก็ตาม
แต่สงครามมันยังไงกัน
กลางคืนต้อง peaceful
อ่า
ต้อง cuddle ต้องกอดต้องสอนเขา
ทุกคืนไหมคะ
ทุกคืนทุกคืนเท่าที่ทำได้ถ้าเกิดวันไหนเจนต้องบินไปเมืองนอกไปทำงานคุณพ่อ
เออ
แต่ถ้าคือแม่ 99%
อืม
อ่า
เพราะเจนจะสอนเขาทุกเช้าก่อนตื่นแบบช่วงตื่นแล้วงัวเงียเป็นช่วงที่เขารับรู้ในสิ่งไม่รู้นะเจนแบบเท่าที่เจนแบบอยู่กับลูกมา ช่วงตอนที่แบบสลึมสลือเป็นสิ่งที่เขารับรู้แบบเหมือนมีสติในการที่จะรับคำของแม่มากที่สุดช่วงกลางวันบางทีเขาไม่ค่อยมีสมาธิ
อืม
อ่ามีอย่างอื่น
เขาจะแบบอุ๊ยหม่ามีหนูอยากอันนั้นหนูอยากอันนี้แต่ช่วงตื่นเช้ามาแล้วยังไม่ได้คิดว่าเดี๋ยวหนูจะพุ่งไปตรงนั้นน่ะแม่จะพูดก่อนเลย ขอบคุณนะลูกที่เกิดมาอยู่ในชีวิตหม่ามีนะคะ คือเจนว่าคำอวยพรของแม่มันทำให้มีพลังบวกกับชีวิตของเด็กๆทุกๆคนมันเป็นกำลังใจของเรานะบอก
ใช่ค่ะ
อืม
หนูมีหม่ามีนะลูกอะไรเงี้ยหม่ามีรักหนูด้วยหัวใจนะคะจะพูดกับเขาทุกเช้าและก่อนนอน
อืมแต่เหตุผลอย่างหนึ่งที่เจนนี่จะต้องพาลูกเข้านอนหรือว่าลูกเนี่ยจะต้องเข้านอน กับแม่
ค่ะ
มีอีกเหตุผลหนึ่ง
อืม
เหตุผลจะต้องจับตัวคุณแม่แล้วเนาะเอาแล้วฉันเนี่ยมันยัง
โอ้
อ
ไง
โอ้โห
ก็แม่
ืม
ไม่คือเจนจะบอกว่าช่วงที่โนล่าเกิดมาเจนแบบห่วงลูกมากค่ะ
อืม อ่าโอเค
แล้วเจนก็รู้สึกว่าแบบ แม่ก็เหนื่อยนะเจ็บแผลก็เจ็บแบบเจนใช้แบบทุกพละกำลังของเจนอะ
ใช่
อุ้มเขาโดยที่เจนแบบเจ็บแผลอยู่งั้นอะแต่เชื่อไหมว่าแบบเหมือนความเป็นแม่เราไม่เจ็บเราไม่รู้สึกอะไรเลยแค่เราแบบเห็นหน้าเขาเราได้ให้แบบนมเราทานอะเจนให้นมจนถึง3
อืม
ขวบ
โอ้เหรอ
จนโนล่าติด ก่อนนอนทุกคืนต้องจับนมแม่ บอกโนล่ามันมีหมอนเหม็นมันมีผ้าห่มแบบเหี่ยวๆนะลูกหนูเอาไหมไม่
เหรอ
อืม
เอาหนูจับนมมามีก่อนนอนแล้วก็ล้วงจับล้วงจับอยู่นั่นน่ะ
ซึ่งแปลว่า ถ้าเราต้องเอาลูกเข้านอนทุกคืนพี่เจนจะไม่รับงานดึกถูกไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะเจนจะบอกเออข้อนี้นะเพราะเจนว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สำ
งานสุดท้ายกี่โมงคะ
จริงๆแทบจะไม่มีค่ำเลยอะ
แพท
อ๋
<laughs> เพราะว่า
เข้าใจที่แพทถามเพราะว่าแพทเป็นแบบนี้อยู่ทุกวัน
อ
นิดนึงอะเจนว่ามันเป็นช่วงเวลาสำคัญระหว่างแม่กับลูกเจนไม่อยากเสียช่วงเวลานี้ไปเลยอะค่ะแล้วเจนจะไม่สามารถที่จะหมุนเวลาแล้วกลับไปตรงนี้แบบโหเราน่าจะนอนกับเขาและอยู่กับเขาให้เยอะที่สุดเจนว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ
นี้ ใช่ มากค่ะ โอ้ใช่ กลับไปไม่ได้ค่ะ อืม
ก็เป็นเรื่องที่ดีมากแต่ว่าเวลาถ้าพอเจนนี่ไม่อยู่แล้วเขาจะหลับได้ยังไง
คุณพ่อ
นอนกับคุณพ่อ
ก็เอาให้เล่นให้เหนื่อยไปเลย
วิธีของคุณพ่อ
แต่ก็ไม่ แต่
เคยบอกคุณพ่อแล้วเค
ไม่มีอะไรจะจับนะ
ยบอกแล้วโนล่าลองจับนม daddy สิลูก
<laughs> เออเนี่ยเห็นไหม
เออ
มันแข็งมากเลยมามี มันแข็งค่ะ บอกหนูลองล้วงเข้าไปแล้วบีบบีบเหมือนที่หนูบีบมามีสิลูกมันแข็ง
อ่ะ
หนูจับไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs>
ก็เล่นจนแบบหลับอย่างนี้เลย
อืม
อืมอืมจะบอกว่าเจนนี่ชอบออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ
แล้วโนล่าก็ชอบออกกำลังกายด้วยเหมือนกันใน 4 ขวบจริงเหรอ
ชอบมาก จริงๆตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิดเลยเหรอ
คือพ่อก็ออกกำลังกายแม่ก็ออกกำลังกายแล้วเราเลี้ยงลูกกันเอง
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะปูเสื่อให้เขาอยู่คลุกอยู่กับการที่แบบพ่อแม่ต้องสลับกันออกคนนั้นสลับอุ้มคนนี้เดินไปทำนมแบบคือต้องอย่างเงี้ยแล้วโนล่าเขาก็จะซึมซับมาตั้งแต่เบบีเขาก็จะ
อืม
อืม
เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นโตขึ้นแล้วเขาก็จะออกกำลังกายกับคุณพ่อคุณแม่ไปด้วย
อืม
อืมเออเขาทำอะไรบ้าง
แต่ช่วงนี้ชอบเต้นค่ะ
เอาเหรอ
อ่า
ชอบเต้นมากเต้นแล้วชอบแล้วเป็นแบบ
อืม
โนล่าลูกหนูหยุดได้ไหมไม่หนูเต้นสวยค่ะแต่คือไม่ได้เลยนะคะ แบบไม่ได้เลยโชว์ใครไม่ได้เลยตลก
<laughs>
อยากให้ไปเรียนไหมคะ
อายพอให้เอาจริงอาย
อายอ๋อ
อาย คือเลือกให้เรียนทุกอย่างแล้วบัลเล่เต้นทำนู่นทำนี่ทำให้หมดมามีหนูไม่เอาอะค่ะแบบ
ชอบอยู่กับหมามีชอบโชว์หมามี
ชอบโชว์หมามีชอบโชว์คุณยายชอบโชว์หมามี
เออ
อืม เราไปดูโนล่าออกกำลังกายใช่ไหมเรามีคลิปใช่ไหมฮะเรานี่นี่นี่โอ้โหมี
นี่จริงๆเขามีทำ พยายเจนพยายามจะทำแบบเหมือนคลิป YouTube ให้เขาแบบสอนออกกำลังกายเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าเขาก็จะได้เป็นช่วงๆอะแพทคือแบบช่วงนี้ได้ช่วงนี้อารมณ์ไม่ in the mood
ใช่ ไม่ได้ ไม่ in the mood
ไม่ in the mood พอแม่จับอัดมามีหนูเหนื่อยค่ะ แล้วก็จะแบบมามีอย่าถ่ายค่ะอย่าถ่ายแบบเป็นซุปตาเลย
<laughs>
น
นี่
อันนี้คือ joy อันนี้คือ
ี่
mood คือ joy อัดได้
นี่จอยหนูอยากสอน
หมามีอัดได้
แต่อย่างนี้อัดได้แต่ถ้ามูไม่จอยก็คือมามีกดปิดเลยค่ะหนูไม่พร้อม
นี่มีไม่พร้อมด้วย
หนูเหนื่อยแต่ยังไม่ทันทำเลยนะหนูเหนื่อย
ไม่อยากถ่าย
นี่
อารมณ์ซุปตาเลยอะ
นี่เนี่ย
<laughs>
ชอบแบบเขา energy เขาดีพี่เจน energy เขาด
คือ เจนจะสอนให้เขาเป็นเด็กตลก
ี
อือฮึ
เรามาทางเด็กตลกเลยลูกอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
คุยงั้นมารวมแก๊งกันหนูไหมคะจะตั้งคณะพอดีเลย
ใช่ไหม ใช่คือเจนรู้สึกว่าเด็กตลกมัน charming เขาจะมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยบอกเราไม่สวยลูกเราเป็นเด็กตลก
สวย
ไม่เจนอยากให้เขาแบบเป็นเด็กแบบตลกแบบไม่ติดสวยอ่ะ
ไม่ติดสวย
ใช่คือห้ามเราต้องเป็นเด็กตลกหนูทำหน้าตลกสิลูก
ชอบ
แม่ก็จะทำกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
โอ
เออเออ
เล่นให้ญ่กันทุกวันนะคะ
เออ
แพทว่าได้
นะนักเพาะกล้าม
นักเพาะ
ไม่แพทว่าแบบ
<laughs> โนล่าเป็นนักเพาะกล้าม
อาจจะเดบิวต์นะชอบเต้นอ่ะ
นักเพาะกาย
เออ
เออ
ไม่เอาอ่ะไม่อยากให้เป็นดารา
ไม่อยากเป็นอะไร
โอ้แต่แพทเข้าใจเนี่ยเพราะแพทก็ ไม่ได้คาดหวัง
ใช่คือเจนรู้สึกแบบให้แม่ลำบากคนเดียวเหอะ
เหรอ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ